ความตั้งอยู่ไม่ได้แห่งโลกเป็นอย่างไร ถ้าบุคคล ไม่ฝังใจลงไปในสิ่งใดอยู่ สิ่งนั้นย่อมไม่เป็นอารมณ์ เพื่อการตั้งอยู่แห่งวิญญาณ เมื่อวิญญาณนั้น ไม่ตั้งขึ้นเฉพาะไม่เจริญงอกงามแล้ว การหยั่งลงแห่งนามรูปย่อมไม่มี เห็นไหม เมื่อนามรูปไม่มี การนำไปสู่ภพใหม่ก็ไม่มี อธิบายขยายความว่า เมื่อไม่ฝังใจในรูป ตา อาศัยตาเห็นรูปนั่นนะเกิดวิญญาณทางตาน่ะ ทำสามอย่างประจวบพร้อมคือผัสสะนั่นน่ะ มีวิญญาณทางตานั่นน่ะนะ มันก็เป็น ถ้าเราไม่ฝังใจ ไม่มีอารมณ์ อยู่กับรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสใดๆนั่นน่ะ มันไม่มีอารมณ์ วิญญาณ ดวงที่มันจะเกิดขึ้นใหม่เนี่ยมันก็ไม่มี ผัสสะ อันที่สองก็ไม่มี เห็นไหม ฉะนั้น พุทธองค์แสดงไว้อย่างนี้ว่า เพราะอาศัยตา ด้วยรูปทั้งหลายด้วยจึงเกิดวิญญาณทางตา ทำสามอย่างประจวบพร้อมก็คือผัสสะ นะ เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา เพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหา พุทธองค์กล่าวโดยย่ออย่างนี้ว่า เพราะความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือแห่งตัณหานั้นนั่นเทียว จึงมีความดับแห่งอุปาทาน เพราะมีความดับแห่งอุปาทานจึงมีความดับแห่งภพ เพราะมีความดับแห่งภพจึงมีความดับแห่งชาติ เพราะมีความดับแห่งชาตินั่นแล ความแก่และความตายความโศกความร่ำไรรำพันความทุกข์กายความทุกข์ใจจึงดับสิ้น ความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ นี้คือความตั้งอยู่ไม่ได้แห่งโลกนี่ แสดงทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ เหมือนกันแสดงมันเหมือนกันหมดเลย จะเห็นว่าถ้าเราไม่ฝังใจลงไปในสิ่งใดเนี่ยไม่ยึดมั่นนะเอาง่ายๆนะ ไม่มีอุปทาน คือถ้าเราไม่มี ความฝังใจมันก็ไม่มีอารมณ์ใช่ไหมไม่มีอารมณ์มันก็ไม่มี วิญญาณวิญญาณไม่มีนามรูปก็ไม่มีเกิดไม่ได้ วัฏฏะก็ไม่มี ก็ตัดวัฏฏะ นามรูปไม่มีสลายตนะก็ไม่มีคือสลายตนะนั้นตาหูจมูกลิ้นกายนั้นมีแต่ มันทำหน้าที่ไปทางทุกข์ให้เกิดทุกข์มันไม่มี มันดับ เรียกว่าการดับ สลายตนะไม่มีผัสสะก็มีเวทนาก็มีเวทนาไม่มีตัณหาก็มีนั่นแหละพระเจ้าจึงมีย่อเอาตรงว่า เพราะความจางคลายไปเพราะความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือแห่งตัณหานั้นนั่นเดียว จึงมีความดับแห่งอุปาทาน นะ มันจะจางคลายดับไปได้ก็เพราะมันก็มาจากนั่นแหละไม่ฝังใจไม่ให้มีอารมณ์ นะ นี่คือความตั้งอยู่ไม่ได้แห่งทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจแสดงไว้เหมือนกันหมด นะ พอมาถึงตัณหากับเพราะความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือแห่งตัณหา จางคลายดับไปเพราะความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือ มันจะจางคลายดับไปโดยไม่เหลือก็เพราะ ไม่มีอารมณ์ ไม่มีอารมณ์มันก็ไม่มีวิญญาณ เห็นไหมมันก็จางคลายไปก็ตัณหาก็ดับ แล้วพระองค์จะแสดงอีกว่า ดับ ตัณหานะคือนิพพาน พุทธศาสนามีนิพพานเป็นที่สิ้นสุด ฉะนั้นนิพพานจึง เราเนี่ย พูดกันว่าอยากได้นิพพานแต่ไม่รู้ว่านิพพานคืออะไร ตาเห็นไหม ตาเห็นรูปไม่ฝังใจลงไปในรูป ไม่ฝังใจลงไปในรูปอารมณ์ไม่มีอารมณ์ไม่มีวิญญาณก็ไม่มีมันความเกิดก็ไม่มี ภพไม่มีชาติไม่มี ความแก่ความตายความโศกเศร้าความร่ำไรรำพันความทุกข์กายความทุกข์ใจก็ไม่มี นี่แหละพระพุทธเจ้าแสดงว่าปรินิพพาน ในทิฏฐธรรมคือในธรรมนั่นน่ะ ในธรรมที่มันเกิดอยู่นั่นน่ะปรินิพพานแล้วมันก็หมายความได้นิพพานไปทีเนี่ย รูปมีทั้งหลายรูปถ้ามันดับมันก็ได้นิพพานไปเรื่อยๆแล้วเสียงอ่ะก็เหมือนกัน ถ้ามันดับก็ไม่ได้นิพพาน จิตมันก็เป็น จิตที่มี อารมณ์อันวิจิตร ไม่มีอารมณ์ เมื่อคนไม่มีอารมณ์นี่ก็นั่นก็หมายความความเห็นในตัวไม่มีแล้ว ไม่เห็นแก่ตัวเนี่ย ย่อมเมตตาผู้อื่นใช่ไหมอยากช่วยเหลือผู้อื่นใช่ตั้งตนเป็นผู้ให้ใช่ไหม เป็นพรหมไปแล้ว แล้วทีนี้ถ้าหากว่า ทำอยู่อย่างนี้แหละ นะ โลกไม่เกิดแล้วเนี่ยมันไม่เกิดโลกแล้วเนี่ย นะ ตั้งตนเป็นผู้ให้อย่างเงี้ยไม่เห็นแก่ตัวอย่างเงี้ย ภพชาติไม่เกิด แล้วศรัทธาพระพุทธพระธรรม พระสงฆ์อย่างไม่หวั่นไหว พระธรรม พระพุทธ ก็อันเดียวกัน เพราะว่าธรรมวินัย พุทธเจ้าปัจจุบันคือธรรมวินัย ศรัทธาพุทธก็คือศรัทธาพระธรรมนั่นเอง ย้ำแล้วย้ำอีกอ้าวย้ำอีก ก่อนปรินิพพานน่ะ สั่งพระอานนท์ บอกกับพระอานนท์ว่าอานนท์พวกเธออาจจะกังวลว่าเราไม่มีธรรมวินัยพระศาสดาของเราล่วงลับไปแล้ว อานนท์พวกเธออย่าคิดอย่างนั้น ธรรมใดวินัยใดที่เรา บอกแล้วแสดงแล้วแก่พวกเธอทั้งหลาย ธรรมวินัยนั้นจักเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลาย โดย การที่เราล่วงลับไปแล้ว ฉะนั้นพระพุทธเจ้าปัจจุบันพระพุทธปัจจุบันนั่นก็คือธรรมวินัยพุทธเจ้าปัจจุบันก็คือธรรมวินัย ศรัทธาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สามอย่างนี้นะ กับที่มีศีลอยู่นั่นน่ะไม่เห็นแก่ตัวน่ะ คือภพชาติมันไม่เกิดแล้วไม่เห็นแก่ตัวแล้วไม่มีนะ รวมเป็นสี่บทเนี่ย ตั้งตนเป็นผู้ให้นั่นแหละ ให้โดยไม่หวังผลตอบแทนใดๆนั่นน่ะอันเดียวกัน พระเจ้าจึงให้ว่าทานมีสองใน ทานอีกในหนึ่ง คือให้ทานโดยการหวังผล แต่ยกระดับขึ้นมาให้ทานโดยการไม่หวังผล ไม่หวังผลใดๆเป็นจาคะเสียสละละความตระหนี่เป็นมลทิน เป็นเครื่องประโลมจิต เป็นบริขารจิต เห็นไหม ทานศีลภาวนาอยู่ใน อัตโนมัติ แล้วก็บวกกับศรัทธาพระพุทธพระธรรม พระสงฆ์พระสงฆ์ก็คือผู้ที่นำมาถ่ายทอดอยู่อย่างเนี้ย เอาคำพุทธเจ้ามาถ่ายทอดเอาความรู้นี่มาถ่ายทอด ถ้าเชื่อมั่นอย่างไม่หวั่นไหวเนี่ยศรัทธาอย่างไม่หวั่นไหวนี่รวมกับ ที่มันไม่เกิดภพเกิดชาตินั่นนะคือไม่เห็นแก่ตัวนั่นนะมีศีลนั่นนะ ให้ทานโดยไม่หวังผลนั่นสี่เป็นสี่บท เป็นโสดาบัน โสดาบันนั่นนะ พุทธเจ้าแสดง กับชาวช่างไม้นะ ไว้ นี่แหละให้ทานโดยไม่หวังผล ไม่มีจิตผูกพันในผลไม่มุ่งสั่งสมบุญไม่หวังว่าเราตายไปจะได้เสวยผลของทานนี้นี่แสดงไว้แล้วก็ศรัทธาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์รวมเป็นสี่บท เป็นโสดาบัน โสดาบันพ้นแล้วจากนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย แสดงไว้เยอะเลย พ้นจากนรกอะไร โรคร้ายนี่ พ้นแล้ว โควิดโรคซาโรคอะไรโรคที่มีมานั่นแหละ นรกจากการ ทำสงคราม มีไหมคนไม่เห็นแก่ตัวมันจะไปทำสงครามไหม ไม่ พ้นจากนรก โรคร้ายนรกสงครามพ้นจากกำเนิดเดรัจฉาน กลายเป็นคนแต่ใจมันเป็นสัตว์เนี่ยมันทะเลาะกันอยู่ทุกวันเนี่ย ซ้ายตกขอบขวาตกขอบอยู่เนี่ย เห็นไหม แล้วก็พ้นแล้วจากเปรตวิสัยเปรตวิสัยก็หมายความว่า นักบวชนี่แหละให้คุณให้โทษได้เนี่ยห่มผ้าเหลืองเข้าไปในโบสถ์มันห่มผ้าเหลืองได้เนี่ย แต่โลภไม่รู้จักพอจากหยุด ทุศีล มันเปรต ตายก็เป็นเปรต ผู้พิพากษาก็ให้คุณให้โทษได้ ฎีกาเขาตัดสินไปแล้วไม่ต้องคุยแล้วติดให้ตายก็ตายให้ติดคุกก็ติดคุกให้โทษผู้อื่นได้ไหม แต่ลำเอียงไง เพราะรักกันลำเอียงชังกัน เพราะกลัวเพราะเขลา คือเห็นแก่อามิสสินจ้าง ผู้ภาษาเนี่ยเปรตนี่หนักมาก เห็นไหมยัง ฉะนั้นโสดาบันนี่จึงอยู่เหนือ เรียกว่าโลกุตตระ โสดาบันออกจากโลกแล้วอยู่เหนือโลก พระนี่ชอบให้พรน่ะ ให้โมทนาบุญน่ะ สัพ พุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธ แห่งพระพุทธ ธรรมานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม สังฆานุภาเวนะด้วยอำนาจแห่งพระสงฆ์ สัพเพเตโรคา เห็นไหมพระให้พร โรคทั้งหลายทั้งปวงของท่าน สัพเพเต พยาภัยทั้งหลายทั้งปวงของท่าน สัพเพเตอันตรายาอันตรายทั้งหลายทั้งปวงของท่าน สัพเพเตอุปัตตวาสัพเพเตอุปัตตวเหตุทั้งหลายทั้งปวงของท่านสัพเพเตทุนนิมิตตานิมิตร้ายทั้งหลายทั้งปวงของท่าน สัพเพเตอวมังคลา วินัสสันตุ จงพินาศไปเนี่ยให้พรอย่างนี้นะแต่ถ้าโสดาบันแล้ว ย่อม อยู่เหนือโรค วินัสสันติย่อม พินาศไป โรคภัยทั้งหลายอยู่เหนือโรค ง่ายๆอย่างเนี้ย นะ นั่นแหละ พระองค์สร้างสาวก สร้างภิกษุขึ้นมาเพื่อให้ศึกษาคำสอนพระพุทธเจ้า แล้วก็ รู้แล้วก็นำไปเผยแผ่ไปสอนชาวโลกเพื่อ อนุเคราะห์โลก เพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุขแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย แต่ว่าใครจะบวชมาแล้วหลับหลับเรียๆก็เรื่องท่าน ก็ไม่ได้ห้าม แต่ข้อสำคัญ เจตนาของพุทธองค์พุทธประสงค์ คืออย่างนี้ ใช่ไหมฉะนั้นที่เราไปทำกันอยู่ไปเข้าใจกันอยู่นะมันไม่ใช่ พอพระแม้ก็ พอเขาใส่บาตรก็ให้พร ยาวเชียว ผิดทางแล้ว โยมไม่รู้ก็ไปหวังพึ่งพรพึ่งลมปากจากพระนั่นก็ไปหวังพึ่งสิ่งภายนอก ผิด เป็นโทษโดยไม่ใช่คุณ ดึงออกจาก ทางพุทธ ทั้งนั้นแหละ ฝังใจอะไรก็ได้ สวดมนต์เนี่ยไปฝังใจไหมล่ะ พิธีกรรมต่างๆเนี่ยประโยงระยางอะไรนั่นน่ะ ไปเพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญอยู่นั่นน่ะ ความเพลินใด มีอยู่ในสิ่งนั้นน่ะ มันเป็นอารมณ์ใช่ไหมเป็นอารมณ์ก็คือมีเวทนานั่นแหละความเพลินใดในเวทนาความเพลินนั้น คืออุปาทาน เพราะอุปาทานจึงมีภพ คลิปเก่าที่แล้วเนี่ยบอกไปแล้ว พุทธศาสนาพรหมจรรย์ในพุทธศาสนานี้ เขาประพฤติกัน เพื่อการละขาดซึ่งภพ เห็นไหมพุทธเจ้าแสดงไว้อย่างนี้ เปรียบเหมือนคูถะคือคูดที่เขา ชอบพูดว่าคูดที่จริงมันภาษาบาลีว่าคูถะ คืออุจจาระ แม้นิดเดียว ก็มีกลิ่นเหม็นชั้นใด สิ่งที่เรียกว่าภพ ก็ฉะนั้นเหมือนกัน แม้มีประมาณน้อยเพียงลัดนิ้วมือเดียว ก็ไม่มีคุณอะไรพอที่จะกล่าวได้ ในคลิปที่แล้วไปดู ประพฤติเพื่อการละขาดซึ่งภพ เห็นไหม พุทธเจ้าทำเรื่อง ยากให้เป็นเรื่องง่าย นะ แต่เราเนี่ยเพราะความไม่เข้าใจเนี่ย ผู้นำมาสื่อสารก็ตามเนี่ย ทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยาก นะ ที่จริงแล้วเนี่ยพุทธเจ้าแสดงแล้วเนี่ยง่ายๆมันไม่ได้ยากเย็นเอ้า ก็ว่าค่อยว่ากันคลิปต่อไป ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อน